สาธุชนผู้มีศรัทธาทุกท่าน ในตอนที่แล้วเราได้ร่วมเป็นประจักษ์พยาน แห่งการกำเนิดอรุณรุ่งของพระพุทธศาสนา ด้วยการตรัสรู้ของเจ้าชายสิทธัตถะ ผู้ทรงก้าวข้ามกิเลสมารสู่การเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงหยั่งรู้ในสัจธรรมอันประเสริฐสูงสุด แต่การตรัสรู้เพียงลำพัง มิได้เป็นเป้าหมายสุดท้ายของพระพุทธองค์ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันหาประมาณมิได้ พระองค์จึงทรงตัดสินพระทัยที่จะประกาศธรรม เผยแผ่หนทางแห่งความพ้นทุกข์นี้ ให้มวลสรรพสัตว์ได้ก้าวตาม ในวันนี้เราจะติดตามการเดินทางครั้งสำคัญอีกครั้ง การเดินทางที่นำพากงล้อแห่งพระธรรมจักรให้เริ่มหมุนออกไป เพื่อปลดเปลื้องสรรพสัตว์จากห้วงทุกข์ สู่แสงสว่างแห่งปัญญาและสันติสุข หนึ่ง ความลังเลในพระทัยและคำอาราธนาจากพรหม หลังจากตรัสรู้แล้วเป็นเวลาเจ็ดสัปดาห์ พระพุทธองค์ยังคงประทับเสวยวิมุตติสุข คือความสุขจากการหลุดพ้น อยู่ณบริเวณรอบต้นพระศรีมหาโพธิ์ พระองค์ทรงพิจารณาพระธรรมที่ทรงค้นพบ ธรรมะอันละเอียดลึกซึ้ง เกินกว่าที่ปุถุชนผู้ยังหนาด้วยกิเลสจะเข้าใจได้โดยง่าย ในเบื้องแรก ความลังเลได้เกิดขึ้นในพระทัยว่า ธรรมะที่เราได้ตรัสรู้นั้นลึกซึ้งยิ่งนัก ยากที่สัตว์โลกผู้มีกิเลสหนาจะหยั่งถึง เราควรจะปลีกวิเวกอยู่เพียงลำพังดีหรือไม่ แต่แล้วด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ และด้วยการทูลอาราธนาจากท้าวสหัมบดีพรหมผู้เห็นประโยชน์ของสัตว์โลก ได้น้อมเกล้าอัญเชิญให้พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรม ด้วยกล่าวว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ขอพระองค์จงทรงแสดงธรรมเถิด สัตว์ทั้งหลายที่มีกิเลสเบาบาง พอจะตรัสรู้ได้ยังมีอยู่ คำอาราธนานี้เองที่ทำให้พระพุทธองค์ทรงพิจารณาด้วยพุทธจักษุ และทรงเห็นว่าสัตว์โลกทั้งหลายนั้น มีอุปนิสัยและอินทรีย์ที่แตกต่างกันไป ดุจดอกบัวสีเหล่าที่มีทั้งดอกบัวที่พ้นน้ำ รอรับแสงอรุณ ดอกบัวที่อยู่ปริ่มน้ำ ดอกบัวที่อยู่ใต้น้ำ และดอกบัวที่เป็นอาหารปลา สอง มุ่งสู่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน การโปรดปัญจวัคคีย์ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันเปี่ยมล้น พระพุทธองค์จึงทรงตัดสินพระทัยที่จะประกาศธรรม และทรงระลึกถึงปัญจวัคคีย์ทั้งห้ารูป ที่เคยเป็นเพื่อนร่วมบำเพ็ญเพียรในครั้งอดีต ซึ่งทรงเห็นว่ามีอินทรีย์แก่กล้าพอที่จะเข้าใจธรรมได้ก่อนใคร พระองค์จึงเสด็จพุทธดำเนินด้วยพระบาทเปล่า มุ่งหน้าสู่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน อันเป็นสถานที่สงบเงียบ และเป็นที่อยู่ของเหล่าฤาษีและกวาง ซึ่งปัจจุบันคือบริเวณใกล้เมืองพาราณสี เมื่อปัญจวัคคีย์ได้เห็นพระพุทธองค์จากระยะไกล ในตอนแรกพวกเขายังคงไม่ศรัทธา เพราะเห็นว่าพระองค์ทรงเลิกการทรมานตน แต่ด้วยพระสิริโฉมอันผ่องใส และพระบารมีที่แผ่ออกมา ทำให้พวกเขาต้องลุกขึ้นถวายการต้อนรับ และจัดอาสนะให้พระพุทธองค์ประทับ สาม ปฐมเทศนา การหมุนกงล้อแห่งธรรมจักร ณ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน แปด วันอาสาฬหบูชา พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงปฐมเทศนา หรือพระธรรมเทศนาครั้งแรกในพระพุทธศาสนา มีชื่อว่า ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ในพระสูตรนี้ พระพุทธองค์ทรงชี้แจงถึงทางสายกลาง คือการไม่สุดโต่งไปในทางกามสุขัลลิกานุโยค คือการหมกมุ่นในความสุขทางกาม และไม่สุดโต่งไปในทางอัตตกิลมถานุโยค คือการทรมานตนเอง แต่เป็นการดำเนินตามอริยมรรคมีองค์แปด อันเป็นหนทางอันประเสริฐเพื่อความดับทุกข์ และหัวใจสำคัญของพระธรรมเทศนานี้ คืออริยสัจสี่ ซึ่งประกอบด้วย ทุกข์ ความทุกข์ทั้งปวงที่ชีวิตต้องเผชิญ สมุทัย เหตุแห่งทุกข์คือตัณหา คือความทะยานอยาก นิโรธ ความดับทุกข์คือนิพพาน มรรค หนทางแห่งการดับทุกข์ คืออริยมรรคมีองค์แปด เมื่อพระธรรมเทศนาจบลง พระโกณฑัญญะ หนึ่งในปัญจวัคคีย์ ได้เกิดดวงตาเห็นธรรม บรรลุโสดาปัตติผล และเปล่งอุทานว่า อัญญาสิวตาโพโกณฑัญโญ ท่านโกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอ จากนั้นจึงกราบทูลขออุปสมบทเป็นพระภิกษุรูปแรกในพระพุทธศาสนา นี่คือช่วงเวลาที่กงล้อแห่งธรรมจักรได้เริ่มหมุนขึ้นเป็นครั้งแรก เป็นการเปิดประตูสู่หนทางแห่งการหลุดพ้นให้แก่สรรพสัตว์อย่างแท้จริง สี่ การขยายตัวของพระธรรม อรหันต์กลุ่มแรกและพระธรรมทูต หลังจากพระโกณฑัญญะบรรลุธรรมแล้ว พระพุทธองค์ยังคงแสดงธรรมโปรดปัญจวัคคีย์ที่เหลืออีกสี่รูป อย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งทั้งหมดได้บรรลุอรหัตผลตามลำดับ พระสงฆ์อรหันต์กลุ่มแรกจึงถือกำเนิดขึ้นในโลก รวมพระพุทธองค์เป็นหกรูป ไม่นานหลังจากนั้น มีกุลบุตรคนหนึ่งนามว่ายสกุลบุตร ผู้เบื่อหน่ายในชีวิตทางโลก ได้เข้ามาฟังธรรมจากพระพุทธองค์ และได้บรรลุอรหัตผลตาม จากนั้นบิดามารดาและภรรยาเก่าของยสกุลบุตร รวมถึงเพื่อนของท่านอีก ห้าสิบสี่ คน ก็ได้เข้ามาฟังธรรมและบรรลุอรหัตผลในที่สุด ทำให้ในระยะเวลาอันสั้น มีพระอรหันต์บังเกิดขึ้นในโลกถึง หกสิบ รูป เมื่อมีพระอรหันต์จำนวนเพียงพอ พระพุทธองค์จึงมีพระพุทธดำรัสแก่พระอรหันต์ทั้ง หกสิบ รูปว่า จงเที่ยวจาริกไปเพื่อประโยชน์และความสุขของมหาชน เพื่ออนุเคราะห์ชาวโลก เพื่อประโยชน์ เพื่อเกื้อกูล เพื่อความสุขของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวง จงอย่าไปทางเดียวกันสองรูป จงแสดงธรรมให้งามทั้งในเบื้องต้น ท่ามกลาง และที่สุด จงประกาศพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง นี่คือการเริ่มต้นของคณะพระธรรมทูตชุดแรกในพุทธประวัติ ผู้เป็นดุจแสงประทีปที่ออกเดินทางไปสู่ดินแดนต่างๆ เพื่อประกาศพระธรรมคำสอนอันบริสุทธิ์ให้กงล้อแห่งพระธรรมจักรหมุนไปอย่างไม่หยุดยั้ง นำพาแสงสว่างแห่งปัญญาไปสู่มวลมนุษย์ที่ยังคงวนเวียนอยู่ในความมืดบอดแห่งวัฏสงสาร การประกาศธรรมของพระพุทธองค์ และการออกจาริกของเหล่าพระธรรมทูต ถือเป็นรากฐานอันสำคัญที่ทำให้พระพุทธศาสนาอย่างรากลึกและแผ่ขยายออกไปในชมพูทวีป และส่งต่อมาถึงเราในปัจจุบัน เรื่องราวแห่งการหมุนกงล้อธรรมจักรนี้ ยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้เราได้ศึกษา และน้อมนำหลักธรรมมาใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อความสงบสุขที่แท้จริง ในตอนหน้าของลมหายใจพุทธกาล เราจะพาทุกท่านไปติดตามเรื่องราวของบุคคลต่างๆ ที่ได้เข้ามาพบพระพุทธองค์ และเรื่องราวของการก่อตั้งสังฆะให้เป็นปึกแผ่น โปรดติดตามชมกันนะครับ ขอเชิญทุกท่านน้อมจิตร่วมกันกดติดตาม กดกระดิ่ง และแบ่งปันเรื่องราวดีๆ เหล่านี้ให้กับคนที่คุณรัก เพื่อให้แสงแห่งพระธรรมและลมหายใจแห่งพุทธกาลยังคงอบอวลอยู่ในใจเราทุกคนครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุข ความสงบ และเจริญในธรรมโดยทั่วกัน